อัดใหม่
ลัมโบ
ไป เราลุย
แบ็ค เค ดี ห้าห้อ เล่นยังไงให้โหดขนาดนี้โอ้
<laughs> ใจเย็นพี่ใจเย็น
เนี่ยพี่อยากรู้พี่ก็อยากรู้ มันเล่นยังไง เล่นโหดขนาดนั้น
ลุยดีกว่า ไปพวกเรา อืม เมื่อกี้โคตรปี๊บเลย
Welcome to P U B G Mobile.
ไปพวกเราลุย หนักที่ชุบไหมพี่ เอาไหม
เออไม่ดักตรงไม่เราไม่เล่นเราไม่เล่นดัก ไม่มีทางไม่มีวันพี่ไม่เล่นดัก
<laughs> ไม่ได้ดักด้วย ไม่มีวันด้วย
ตายคือตาย
เอ้ย นกก็น่ารักมากเลยแบบนี้ต้องไหว้ เฮ้ยคนนั้นดูเท่กว่า
ความผิดพลาด เราเรียนรู้จากความผิดพลาดของเราน้อง ทำให้เราก้าวไปข้างหน้า
แต่ในชีวิตจริงเราผิดพลาดไม่ได้นะพี่
ได้เราผิดได้น้อง
เอ้ย привет you เอ้ย bro are you hear me
We will be taking off soon.
โอเคเขาน่าจะไม่ได้ยินผมนะ
Be prepared.
ถ้าเราทำผิด รอบแรก
Привет
รอบ
Привет
พลาดรอบแรกพลาดรอบสอง
อ่า сука
อืม
ไหลโลกสีเขียว
วันนี้เราได้แชมป์ป่าวะ
ได้มานะสองตามั้ง
หรือไม่ได้เลย สองตา สองตาเลยเหรอ
ได้
มาถึงตอนเล่นกับพี่มาเหรอ
เออ นั่นแหละ ตอนแรกกับพี่มาได้ตาหนึ่ง หรือสามตาวะวันนี้
เออใช่ได้ตาหนึ่ง ตาหนึ่งตาหนึ่ง
เอ้ยดูข้างๆเดี๋ยวพี่
สามเลยเหรอเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
หนึ่ง สอง สองตีด้านข้างเรา
ตัว ตัว
ได้อยู่ ได้อยู่
สาม
ได้อยู่ ได้อยู่ รุยรุยรุย
ทำไมเล่น เล่นสองสี่เหมือนมันเล่นสองสองวะ
ไม่ มันก็เหมือนสองสี่นั่นแหละ ไม่มีปืนเลย เอ๊ะ ได้ปืนแล้ว
ไม่มีปืนกลับไปแล้วกลับมากลับมา
หน้าผมสองตัวได้เปรียบแล้ว
โอ้โห
เรียบร้อย
ยิงไม่น้องเลย
มอบตัวพี่น้อง น้องๆหน่อย
มอบตัวน้อง
ไปเอาใหม่รุยต่อรุยต่อ
ไอ้เหี้ย พี่ยิงโคตรโง่เลยอะเมื่อกี้อะพี่แบบยิงโคตร ไม่แหละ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 
ใจเย็นใจเย็น อ่า ไปไหนไปไหน
มาดู
PowerPoint
แล้วเขามา
ไปไปไป อีปราฟีปิปราประกัดยูจาซ้ายปะโตรย
โอ้เดี๋ยวไม่ขึ้น
อากาศเกียรประโตย เอ้ยได้อูซี่ป่ะได้อยู่ มันไม่มีคนนะเพราะเพราะน่าจะ
เพี่เริ่มยิงไม่โดนแล้วพี่เริ่มยิงใครไม่ตายละ
เดี๋ยวพี่พี่เก่งเกินไงมันจะไม่เข้าใจ
ใส่ต้องอาจจะต้องพักละ โอ้ เหี้ย
เฮ้ย ตกใจหมดเลยพระเจ้า
เลิกกากดีกว่า
โอ้ยอยู่ดีก็วิ่งมา
จุดสองใจแล้วมันนอนนอนติดนอนฉัน ศักดิ์ศรีจะไม่ได้ของใคร เฮ้ย
เอ้ย ไปลุย เราเจอสนามเพาะ ที ที พี พี ไม่ดิ เอฟ พี พี First Person First Person ครั้งก็แปด
หลักไม่จบหลักสูตรที่โตไม่ได้สิ่งแต่นี้เจ็บ
เอ้ย เราเจอ Modern Modern Warfare Zone
ช่วงฟ้า
สวยพี่ พี่รู้จัก Call of Duty เปล่า เนี่ย Modern Warfare
อ่ะ
ผมกำลังเล่นแบบมุมมอง เอฟ พี เอส อยู่เว้ยพี่โคตร Call of Duty อะ
พูด
เออครั้งก็แปดนี่โคตรเป็นสงครามโลกครั้งที่หนึ่งกับครั้งที่สองเลย ปากกาเก็บไว้ในกระเป๋าไว้เป็นสงครามโลกครั้งที่สาม
อืม
บนเขาไม่มีนะ แต่ในบ้านอาจจะมีอีก มันนอก มันนอกในบ้านเหลืองใช่ไหม
นะ น่าจะเป็นบอทนะ
โอเค เป็นบอทก็ Awesome bro
Awesome.
อ๋อเจอปืนโซเวียตแล้ว
บางที จะชา ที่ใช้ปืนเยอรมัน มา
เออตรงบ้านผมมีเยอรมันอยู่กระบอกหนึ่งกระสุนเขียวเยอะเลย พร้อมกิฟตรงกับโฮโล
อืมพี่ได้ละ เดี๋ยวไปเอา
บ้านนี้มีกระสุนเขียวเหมือนกัน เยอะด้วย เอ้ย พี่ลองเล่น เอฟ พี เอส กันไหม น่าจะหนุกน่าดูอะเล่น เอฟ พี เอส เนี่ย
อืม พี่เคยละ พี่วิ่งไปหลบหลังกล่องอะในมุมมองพี่หลบหลังกล่องแต่มุมมองศัตรูแบบนั่งนั่งทำพี่อะไรข้างกล่อง นั่นแหละแบบนั้นเลยเว้ย
เอ๊ะ
มาเราจะต้องย้อนกลับไปที่อีเวนต์ เพื่อไป หาที่เพื่อนนอน
เดี๋ยวแล้ว ผมจะหยิบ เอ เค กับสโคปมาตอนที่จำเป็นเท่านั้นนะ ตอนไหนไม่จำเป็นผมจะไม่หยิบออกมาใช้ ขอหน่อยละกันมีมาแค่พี่ไม่เก็บได้ไงเนี่ย
เออน้อง
โอ้
พี่แค่นี้ก็พอแล้ว
<laughs> เกินพอด้วย
ไอ้เหี้ยที่ยิงอักอ่ะมันจะโดนพี่ยิงตายไม่ช้า เชื่อปะได้
นู่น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 
เชื่อจริงมาก โอ
โคตร้บ้า
ยืนยืนบนหลังคาชิวเลยนะ โฮโลก็เอาอยู่บอกให้
โฮโลก็เอาอยู่ เล็งโคตรยากอะใครก็แปะโนโคบ
ถ้าครบแล้วก็ยิงหมด
ไม่ดิใครก็แปะโคบเหล็กดิ เอ๊ะตรงนู้นก็มีพี่ เก็บ airdrop เพลินเลยนะ
นะ
ไม่โดนว่ะ โดน น่าจะบอท น่าจะบอท มั้ง
โอเค
ยิงโดนไปสองเม็ดอะ หลบอยู่ตรงห้องน้ำ เอ๊ะไม่น่าใช่บอทละ
ที่อยู่อีเวนต์ละ
ตาย บอทบอทบอท เอ๊ะพี่มันวิ่งมาด้านหลังนี่ละ สองตัว หลังคาอีเวนต์
ที่มันหายไปวะ
ฝั่งนี้พี่ไม่เห็นเลย
ตรงไหน
Watch out!
มันหลบอยู่อะมุมมันปิดมิด เออโคตรสงครามโลกเลย ยิงแปะแปะแปะไม่โดน โอ้โห โอ้จีสัสคริสต์
แป๊บนึงน้องพี่ไล่ตามอีกตัวหนึ่งอยู่
โดนหัว อ่า เฮ้ย หมอบคลาน แน่ ใช่ป่าวะ ไม่ใช่
เจ้าโฟกมันหายไปวะมันหายไปต่อหน้าต่อตาพี่เลย
ไม่เห็นนะ เปิดกระป๋อง
เย้พี่วิ่งตามมันแล้วอยู่มันก็หายไปอ่ะ
ใจเย็นด้วย
เดี๋ยวพี่ยิงให้ไอ้ตัวนั้นอยู่ไหนแค่บอกมาเว้ย
เสียงมาแถวเนี้ยพี่
Marked a location.
ส่วนไอ้ตัว อีเวนต์ไม่รู้ละอ๋อที่เดิมเลยพี่
นั่นแหละ ตัวหลังคา ตรงไหน
ตรงเนี้ย
Marked a location.
โอ้ย มาทะลุไม่ได้วะ เย้ย ขออนุญาตใช้ เอ เค บอทอยู่ไหน อย่าทำคอย แม่ข่อยไม่รอดละก่อน โคตรดีโดนบอทยิงตาย แล้วบอทมันยิงมาจากไหนวะ
หายแล้วน้องกู
<laughs> ไม่เป็นไรเล่นเลยเล่นเลย คลานหาตัวบอทปั๊บมันยิงมาจากไหนวะ เปิดนี่เลยแล้วกัน ไหนวะ บอทโปเหรอ อ๋อ บอทเวน